ตกแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้ก็สิตกเบิดมื้ออีกแล้วพี่น้องเอ๋ย อืม อันนี้เครือยานางค่ะ เบิ่งรังนกมันอยู่จั่งใด ลิโตนเลา เบิ่งเลาต่อรังลงมาอีกเห็นบ่พี่น้องอะ ไอ้ตัว ตัวรังน้อยน้อยอยู่หน้าบ้านน่ะแฮ่งเป็นตาน่าสงสารเลาค่ะพี่น้อง กิ่งก็โน้มลงมา เพราะว่าเวลาฝนตกแล้ว รังมันก็อมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มันคือเป็นอั่น อั่นกิ่งโน้มโน้มลงแนวนั้นน้อ อ่า เป็นห่วงต้นไม้อยู่คันแทนาเดะพี่น้อง ถ้าฝนตกคักคัก ย้านมันโค่นย้านมันล้มนะคะ เพราะว่า ต้นไม้แม่น้อยมันปลูกติดติดกันแล้วบัดนี้มัน น้ำมันเอ่อขึ้น ก็ย้านเลาล้มค่ะ